สัปดาห์นี้ซึ่งสัปดาห์นี้คือถึงวันไหนล่ะจะเป็นอันว่าสัปดาห์นี้ก็แล้วกันอ่ะเผื่ออ่ะผมเผื่อสัปดาห์หน้าด้วยเลยอ่ะ
ทำไมอะ ทำไมอะ
ร้อนตับแตกทะลุสี่สิบองศาแล้วนะมาเร็วเนาะ
Feel like หรือร้อนจริงอะเพราะว่าเมื่อวานอะแข่งกันดูกันอยู่เมื่อวานเราอะใช้ iOS เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วเวลาเรานั่งอยู่ที่ออฟฟิศอะเราใช้เราวัดกันที่สามสิบหกตอนกลางวันแล้ว feel like สามสิบเจ็ดเพิ่มมาประมาณหนึ่ง
นิดนึงไม่นับ
ในในขณะที่ของตะกั่วไม่รู้โทรศัพท์มันเป็นคนอารมณ์เสียหรือมันใช้โทรศัพท์เยอะ
ครับ
เอ่อสามสิบหก feel like สี่สองอะ
เอาเหรอ
เออมันมันตรงข้ามกันเลยอะ มันเยอะมากชนิดว่าแบบเธอจะ
อืม
feel like อะไรรุนแรงขนาดนั้นวะ
อ่ะแต่เป็นอันว่าก็เราควรจิบน้ำ
ซิปน้ำไปเรื่อย
จิบนะฮะไม่ใช่โฮกนะฮะ
ๆใช่โฮกมันอาจจะมีผล
ถ้าโฮกเดี๋ยวช็อก
ด้วย
อืม
ก็คือน้ำอุณหภูมิห้องเป็นสิ่งที่โอเค
ครับ
ปริมาณน้ำที่เป็นระยะระยะทีละนิดละนิดดีเพราะว่าเขาห่วงว่าเมื่อคุณกระหายน้ำคุณร้อนมาแล้วคุณอดมาตลอดมาถึงคุณซัดโฮกคำว่าซัดโฮกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเธอให้เสียงซัดโฮกสิ
อืม ซัดโฮก
มันก็ เข้าไปค่ะ
คือแบบ ฮึก
แล้วมันจะช็อกก่อนไหม เออมันสำลักก็ป่ะ
<laughs> เข้าใจป่ะ กินแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยชื่นใจเหลือเกินชื่นใจเหลือเกินแต่บางทีมันแบบมัน
อันตราย
เออก็เหมือนบางบางครั้งเรากินน้ำเร็วเกินไปจนแบบเรารู้สึกว่าน้ำมันไปเป็นก้อนอยู่ตรงลิ้นปี่อ่ะเคยป่ะก็แบบบางครั้งอ่ะที่เราแบบ มันหิวน้ำแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วก็รีบ
อืม
แล้วแบบโอ้โหน้ำเย็นชื่นใจมากว่าไงปึ๊บปึ๊บ
ค่ะ
มันจะรู้สึกเป็นก้อนอยู่ตรงนี้เลยอ่ะอ๋อคือมันคงไม่ใช่ก้อนน้ำหรอกผมว่ามันอาจจะเป็นแก๊สหรือเป็นอะไรสักอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
หรือบางทีที่เราดื่มน้ำเร็วเกินไปแล้วปวดหัวเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหม brain freeze
มันเป็นไปได้
เออเออ
<coughs> แต่เขาก็มีคนบอกว่าไอ้เรื่องน้ำเย็นกินแล้วช็อกเนี่ยมันก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะ
อืมแต่ร่างกายเปลี่ยนอุณหภูมิเร็วจัดไงก็ฮีท
แต่มันต้องจัด
เออก็คือถ้าเกิดจาก heat stroke แล้วสวิงกลับมาเป็นอันว่าทุกอย่างในโลกอะผมว่าอะไรก็ตามถ้ามันเหวี่ยงจัดมันก็ไม่ดีหรอก
ซ้ายสุดไปขวาสุดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาความพอดีพอดีนะคะเขาก็เลยเตือนว่าให้เฝ้าระวังนิดนึงก็
ใช่
ใส่ใช้ร่มอ่ะ
ถ้าต้องทำงานกลางแดดก็พักบ้างหลบบ้างนะครับ
โอ้
อ่าเลือกเสื้อก็เลือกอย่าเลือกสีเข้มมาก
อืม
ว่าแล้วฉันแต่งดำมาตั้ง
ดำมาเลยอ่ะ
<laughs> อย่าใส่สีเข้มมากฉันเข้มเข้มกว่านี้ไม่มีแล้วภูวนาถวันนี้
ที่ แต่มันเคยมีนะที่เขาทำการทดลองอ่ะของญี่ปุ่นอ่ะปรากฏว่าสีเข้มมันช่วยอีกด้านหนึ่ง
อ๋อมันกัน ยู วี
<coughs> ใช่ไหม
อ่ากัน ยูวี
ในขณะที่มันเสียด้านหนึ่งแต่มันได้อีกด้านหนึ่งไอ้พวกสีสดใสก็ได้อีกด้านหนึ่งเสียอีกด้านหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้คือการเลือกเนื้อผ้านะคะ
อืม
เนื้อผ้าแบบคนคนเอเชียจะแบบว่าถ้าเราไม่ได้ใส่นั้นเราเขาเขาเรียกอะไรใส่คัตตอนเหรอเขาเรียกผ้าฝ้ายผ้าอะไรผ้าธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม ผ้าธรรมชาติอะไรเงี้ยนะเออ
มันจะระบายลมได้ดีกว่าแต่พอเข้าออฟฟิศค่ะ
หนาวค่ะ
ไม่ได้ค่ะเนี่ยเนี่ยเรามีความรู้สึกเราสองอารมณ์อะเดินมาร้อนโฮกเลยนะพอประตูออฟฟิศเปิดนะ
Green Morning Show.